โอ้โหดูสิมีคนไต่ขึ้นไป โน่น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 สองคน โอ้โห โอ้โห สวยจริง โอ้โห โอ้สวยจริง อ้าวฮัทเชยซะละ
เนอะอีกมันดันแบบ
นิชา นั่งดีๆหันหน้ามองยิ้ม ยิ้ม
แม่จ๋าหนูเคยรูปแบบนี้หนู
ดีใช่คะมาแคมปิ้งกันเหรอคะเด็กๆโอ้โหโอ้นั่งผมนิดนึงเดี๋ยวเซ็นเซอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำอะไรคะแบกกา เป็นไงคะข้างใน
อร่อย
โอ้
ค่ะทุกคนมีบันไดด้วย
โอ้โหบันไดเหรอคะอ๋อตะไหลโอ้โหเด็กๆสนุกกันใหญ่ถ่ายรูป
ตานั่งดีๆ
เดี๋ยวรอตะเกียงก่อนตะเกียง จะถือตะเกียงไปเลย
ป่ะโอ้กระโจม เล่นรอบกองไฟ
มานี่มานั่งนี่แม่จะได้ถ่ายรูปแล้ว นี่ยัง
มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
มานั่งนี่แม่จะได้ถ่ายรูปด้วยแม่จะได้เห็นกองไฟด้วยไง
โอ้
เร็ว
ไม่ได้ถ่าย มากันเป็นครอบครัวดูมาถ่ายรูปกัน ดูมีความสุข <laughs> นอน บรรยากาศดีนะคะ เพิ่งสร้างแต่ต้นไม้ต้องโตอีกหน่อยจะได้ไม่ร้อนเนาะ ถ้ามาตอนเช้าๆก็จะดีหน่อยไม่ร้อน นี่เด็กๆสนุกกับการถ่ายรูปกันใหญ่เลยดูสิ โอ้ โหแอคท่ากันถ่ายรูปใหญ่เลยอะ <laughs> ถ่ายรูปกับพี่แกะตัวเขียว <laughs> โอ้ไดโนเสาร์
แม่ไป
ว้า
แม่ไปถ่ายรูปเดี๋ยว
ว เอ้ยน่ารักจังเลย
มันนั่งได้ด้วย
อ๋อปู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 
จิบตุก
โอ้โห มีความสุขกับการถ่ายรูปนะเด็กๆโอ้ พี่หยก
เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันค่ะเดี๋ยวเราจะไปขี่ม้ากับขี่ช้างแต่ไม่รู้ว่าจะขี่อันไหนได้บ้าง หยกว่าน่าจะขี่ช้างได้เพราะหยกเคยไปขี่ช้าง เอ้ยขี่ม้า ค่ะ หยกขี่ม้าเดี๋ยวทุกคนกลับไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวหยกขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
อ๋อมีความสุขกับการถ่ายรูป <laughs> เด็กกำลังไปดูโชว์นกแก้ว นกแก้วมาคอหูยตัวใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้โฉบชินบินโฉบ ใหญ่มาก มาดูแล้วดูแล้ว โอ้โห ดูดูดู นกแก้วมาคอค่ะทุกคนเขาโชว์ ว้าว ขอดูหน่อยนะ ตัวใหญ่มาก โอ้ อ่ะแล้ว โอ้ดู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  เลยฝรั่งมาด้วย นั่นนั่นนั่นดูดู นั่นนั่นนั่นอยู่บนนั้น โอ้ โอ้ ดูสิ โอ้
เร็วๆ
โอ้